ทำคลิป dopamine detox ในมุมมองของการแพทย์หน่อยครับนะฮะได้ฮะจัดไป ก็จะพยายามทำให้เข้าใจง่ายแล้วกันนะครับ ก็โดพามีนนะฮะจริงๆเป็นสารที่ผลิตอยู่หลาย ๆ ที่ในร่างกายนะไม่ใช่แค่ที่สมอง จะมีอยู่ที่ไตต่อมหมวกไตแล้วก็ลำไส้ด้วย ในคลิปนี้เราจะพูดถึงโดพามีนที่อยู่ในสมอง และที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ dopamine detox เท่านั้นนะครับโดพามีนส่วนอื่นเราจะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับก็ตัวโดพามีนนะฮะต้องเข้าใจวงจรของร่างกายเรียกว่า reward system หรือวงจรของรางวัลนะฮะมันคือสมองส่วน mesolimbic นะครับมันคือวงจรที่ทำให้เราเนี่ยอยากทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆยกตัวอย่างเช่นนะฮะเวลาเรากินชาไทยก็ได้เดี๋ยวนี้ชาไทยฮิตนะฮะฉันจะกินชาเย็นทุกวันนะสมมติกินเข้าไปแล้วอร่อยนะฮะอร่อยทำให้เรามีความสุขนะพอมีความสุขปั๊บโดปามีนก็เลยหลั่ง โดปามีนหลั่งเนี่ยทำให้เราอยากทำพฤติกรรมนั้นซ้ำอีกก็คือเราอยากซื้อชาไทยกินอีก ครับหรือถ้าเป็นแบบไกลๆหน่อยสมมุติอ่านหนังสือ เรียนแล้วได้เกรด A นะฮะตอนได้เกรด A แล้วก็ภูมิใจเรามีความสุขโดปามีนก็หลั่งทำให้เราอยากอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะครับอันนี้คือวงจรของร่างกายเรียกว่า reward system มันคือการทำให้เราอยากทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆมากขึ้นไปอีกจากโดปามีนที่หลั่ง นะครับที่ปัญหาพอในปัจจุบันเนี่ยนะฮะมันมีกิจกรรมที่ทำแล้วโดปามีนมันหลั่งเลยและหลั่งเร็วหลั่งเยอะ นะครับเช่นเทคโนโลยีก็ตามนะมันทำให้สุดท้ายเนี่ย ร่างกายเนี่ยเราดื้อต่อโดปามีนนะฮะทำให้เราไม่สามารถทำกิจกรรมที่อย่างเช่นอ่านหนังสือที่เราควรจะทำนะซึ่งมัน reward มันช้ากว่า การ กินข้าวอร่อยๆหรือว่าเล่นเทคโนโลยี reward มันเร็วกว่าเราไม่สามารถทำกิจกรรมพวกอ่านหนังสือได้เพราะว่าเราชินกับโดปามีนที่มันเยอะและหลั่งเร็ว นะครับเราเลยต้องทำ dopamine detox เพราะว่าตัวรับเราเนี่ยมันดื้อต่อโดปามีนละนะครับยกตัวอย่างภาพ ให้เห็นชัดๆเลยก็ได้นะฮะเช่นปกติของร่างกายนะฮะโดปามีนที่หลั่งออกมา คูณกับความไวของตัวรับมันจะเท่ากับการส่งกระแสประสาททั้งหมดนะฮะยิ่งส่งกระแสประสาทเยอะมันยิ่งทำให้เราอยากทำพฤติกรรมนั้นๆซ้ำเยอะ นะครับก็ถ้าเป็นกิจกรรมปกติสมมุติเราไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ โดปามีนหลั่ง5หน่วยสมมติหนังสือโดปามีนหลั่ง5หน่วย คูณกับความไวตัวรับที่5หน่วยนะฮะทำให้ผลลัพธ์การส่งกระแสประสาทเนี่ยคือ25หน่วยอันนี้คือภาวะปกติเลยนะครับทีนี้คุณไปเจอกิจกรรมที่โดปามีนหลั่งเยอะๆตัวอย่างเช่นเล่น TikTok ก็ได้เล่น TikTok เนี่ยมันเพลินนะโดปามีนก็หลั่งเยอะหลั่งมา10หน่วยสมมุติความไวตัวรับอยู่ที่5หน่วย การส่งกระแสประสาททั้งหมดคือ50หน่วยช่วงแรกคุณก็จะรู้สึกว่ามีความสุขขึ้นอยากที่จะทำพฤติกรรมนี้ซ้ำ นะครับแต่ไปเรื่อยๆปั๊บเนี่ยร่างกายมันจะปรับตัวนะครับก็คือไอ้กระแสประสาทที่ออกมาโดปามีนเนี่ยคือ10หน่วยเหมือนเดิมจากการเล่น TikTok แต่ว่าความไวตัวรับจะถูกปรับเหลือ 2.5 หน่วย ทำให้ total ของการส่งกระแสประสาทก็คือ25หน่วย ก็คือคุณก็จะเล่น TikTok แหละแต่ว่าจะไม่รู้สึกว่ามันอยาก มีความสุขขนาดนั้นแล้วแต่ก็ยังเล่นอยู่ นะครับ ไอความไวของตัวรับที่เปลี่ยนไปเนี่ยครับนั่นมันคือการดื้อโดพามีนหรือ tolerance นะครับทีนี้คุณลองนึกภาพคุณไปทำกิจกรรมเดิมเช่นอ่านหนังสือที่มันเคยหลั่งโดพามีน5หน่วย ความไวตัวรับอยู่ที่ 2.5 total ของการส่งกระแสประสาทก็คือ 12.5 การอ่านหนังสือมันเลยไม่ได้ อยากที่จะทำอ่านหนังสือซ้ำอีกขนาดนั้นเพราะว่าความไวของตัวรับโดพามีนเนี่ยมันเหลือแค่ 2.5 นะฮะมันเลยต้องทำกิจกรรมที่หลั่งโดพามีนเยอะมันถึงจะฟินและอยากทำซ้ำนะครับ มันก็เลยนำไปสู่การทำ dopamine detox ซึ่งมันคือการลดการเพิ่มความไวของตัวรับโดพามีนนั่นแหละที่ทำให้เพิ่มขึ้นเพื่อให้เราสามารถทำกิจกรรมที่มันไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่เราควรจะทำและมัน reward เราช้ากว่าพวกโซเชียลมีเดียเช่นการอ่านหนังสือการออกกำลังกาย นะครับทีนี้ไอ้วิธีการทำเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกในคลิปหน้านะครับก็คือมันคือการลดการใช้พวกกิจกรรมที่หลั่งโดพามีนเยอะเช่นเทคโนโลยีโซเชียลมีเดีย YouTube TikTok Facebook อะไรประมาณนี้หรือว่าพวกเล่นยาเสพติดยาบ้ายาไอซ์ก็ตามหรือว่าช้อปปิ้ง การพนันนะฮะก็ต้องลดกิจกรรมพวกนี้นะฮะในคลิปหน้าเราจะพูดกันว่าเราจะทำพวกนี้ยังไงเราจะมีขั้นตอนยังไงบ้างและต้องมีอุปสรรคอะไรที่เราต้องเจอบ้างนะครับ